สวัสดีค่ะ นี่จะให้ดูลู่วิ่งไฟฟ้ามือสองนะคะ ตัวนี้จะเป็น ที ยู สามแปดศูนย์ นะคะ รองรับน้ำหนักได้ถึง หนึ่งร้อย กิโลนะคะพี่ ตัวนี้เป็นสินค้ามือสองนะพี่ แต่ว่าทุกอย่างดูใหม่มากนะคะ วิ่งได้ปกติสายพานลื่นนะคะ ไม่มีสะดุดติดขัดอะไรทั้งสิ้นนะคะ มีตัวปั่นพุงปั่นต้นขาด้วยนะคะพี่ อันนี้นะ มีปั่นได้นะ แยกปั่นได้เลยนะคะ ใครจะวิ่ง ใครจะมาปั่นพุงปั่นต้นขาได้นะคะ ตัวนี้รองรับอย่างที่บอกเนาะ รองรับน้ำหนักได้ถึง หนึ่งร้อย กิโลนะคะ ค่อนข้างที่จะหนักนะ ตัวนี้เหล็กแข็งมากนะคะพี่ ดูนะคะ ปรับระดับความชันได้ด้วยนะคะพี่ ปรับระดับความชันได้นะ ปรับระดับความชันได้ แล้วก็ฝั่งนี้ก็คือสปีดความเร็วได้ที่มือนะคะพี่ ไม่ต้องไปกดที่หน้าจอก็ได้นะคะ นี่นะคะ ทุกอย่างใช้ได้ปกตินะคะพี่ เราจะปล่อยในราคาที่ถูกนะคะพี่ ท่านใดสนใจทักมานะคะ ศูนย์ เก้า ห้า สอง สอง เจ็ด สี่ ศูนย์ สอง ห้า ศูนย์ เก้า ห้า สอง สอง เจ็ด สี่ ศูนย์ สอง ห้า ทักมานะคะ พร้อมปล่อยราคาถูกนะคะพี่ ทักกันเข้ามานะคะ สวัสดีค่ะ